สวัสดีค่ะ มาดามออนที่ดินสวยวันนี้อยู่ที่ท็อปฮิตของนครนายกค่ะ ที่นี่ก็คือเขาพระนั่นเองค่ะออนมีที่ดินแปลงสวยๆ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขนาด 455 ตารางวา แปลงนี้ค่ะ ติดถนนลาดยางอลังชางอลังการมากๆ แถมด้านหลังนะคะ มีวิวเขานะคะ นอกจากนั้นนะคะ อากาศ ที่นี่นะคะดีมากๆเลย ไม่ว่าจะตอนเช้าตอนมืดนะคะ อยู่ที่นี่เหมาะมากที่จะทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศนะคะ บ้านสวนวัยเกษียณ ตอบโจทย์มากๆ เพราะอยู่ใกล้ๆตัวเมืองเพียงแค่ 3 กิโลเมตร ไกลส่วนความเจริญนะคะ จะไปโรงพยาบาล จะไปห้าง จะไปสถานที่ราชการ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่ค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์ท่านมากๆ ห่างจากขนส่งใหม่เพียง 2 กิโลเมตร ตัวเมือง 3 กิโลเมตรนะคะ และอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ ไม่เกิน 6 กิโลเมตรนะคะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้เสนอขายที่ราคา 6,500 บาทต่อตารางวาเท่านั้นติดลาดยางแบบนี้เลยนะคะ และพร้อมใช้งานเพราะว่าถมให้แล้วนะคะทำท่อระบายน้ำหน้าแปลงเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง รังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจนะคะ ต้องติดต่อมาดามออนที่ดินสวยด่วนๆค่ะ 091 789 5563 แล้วคุณจะได้เป็นเจ้าของที่ดิน สวยงาม ราคาโดนใจอย่างนี้เลยค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay.